And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ BCL กันต่อนะครับซีซั่นที่ 150 ฟูลคัลเลอร์สโมสรนะครับผมก็ได้ผลไปคู่หนึ่งแล้วนะครับสายล่างคุณชนฟูลคัลเลอร์บาเยิร์นมิวนิกนะครับไปรอชิงชนะเลิศแล้วนะครับมาดูสายบนครับแมนยูแน่นอนที่จะเข้าไปชิงฮะจะเป็นแมนยูของใครครับฟูลคัลเลอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคุณน้ำน้อยกับของคุณโอ๊ตนะครับใครจะเข้าไปชิงไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผม โอ๊ตมาจากครับ PGS ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมน้ำจากคลับซามูไรฝากเชียร์ด้วยครับ
ประสบการณ์แข่งใน BCL มีทั้ง 2 ท่านนะครับคุณโอ๊ตเนี่ยลงแข่งมา 2 ครั้งนะครับนี่เป็นผลงานที่ดีที่สุดเลยนะครับมาถึงรอบรองชนะเลิศส่วนคุณน้ำก็เช่นกันนะครับแข่งไป 8 นะครับแต่ก็นี่เป็นการเข้ารอบรองครั้งแรกนะครับมาดู line up ก่อนแข่งนะครับแมนยูของคุณโอ๊ตใช้ 4-1-3-2 นะครับ quick counter ประตูเป็นปีเตอร์ชไมเคิลครับคู่เซนเตอร์ลาเฟลวารานกับลิซาโนมาติเนสลุคชอโชไทม์แบ็กซ้ายแบ็กขวาอารอนวันบิซาก้านะครับมิดฟิลด์ตัวรับคาเซเมโลโอ้โหนี่ปีกซ้ายขวาคลาสสิกเลยนะครับทางซ้ายแลนกิกส์ครับด้านขวาเดวิดเบคแฮมนะกลางรุกบูโน่เฟรนันเดสครับคู่หน้าเป็นพี่ม้าลุดฟานนิตลอยยืนคู่กับ CR7 คริสเตียโนโรนัลโดนะครับในชีวิตจริงคู่นี้ก็เคยเล่นด้วยกันนะครับส่วนฝั่งฟูลคัลเลอร์แมนยูของคุณน้ำนะครับ 4-1-3-2 กับสไตล์ long ball counter นะแผนเดียวกันซะด้วยนะครับประตูเป็นดาบิด DKR back four เหมือนกันแต่ว่าต่างเวอร์ชันกันนะครับคู่เซนเตอร์ลิซาโนมาติเนสกับลาเฟลวารานทางซ้ายลุคชอทางขวาอารอนวันวิสากามิดฟิลด์ตัวรับคาเซมิโลมิดฟิลด์ฝั่งซ้ายปีกซ้ายปีกต่ำนะครับโอ้โหอังเคลดิมาเลียด้านขวาเดวิดเบคแฮมร่างทีมชาตินะครับตัวรุกนะกลางรุกบูโน่เฟรนันเดสคู่หน้าเป็นมาคัสแรดฟอร์ดยืนคู่กับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมรอบรองชนะเลิศแข่งนัดเดียวตัดสินนะครับตั้งเวลาเพิ่มจาก 6 นาทีปกติเพิ่มเป็น 8 นาทีนะครับถ้า 90 นาทีเสมอกันต่อเวลาพิเศษครับถ้ายังเสมอกันอีกก็ตัดสินด้วยการดวลลูกจุดโทษใครจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับเอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับคุณน้ำขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดเสื้อแดงเป็นโมเดลทีมเหย้าของแมนยูนะครับส่วนคุณโอ๊ตบุกจากขวาไปซ้ายมากับชุดขาวอ้าวเบคแฮมยิงก่อนเลยชนเสาโอ้ยน่าจะตั้งใจ fake shot นะครับแต่ว่าลั่นไปหน่อยครับแล้วกลายเป็นได้ลุ้นด้วยนะครับคุณโอ๊ตไม่สนใจครับจะสวนทันทีครับออกมาที่ลุคชอทางซ้ายชอมาดวลกับวานบิสครับชอเตะอัดวันบิสไปก่อนทักทายสบายดีไหมน้อง ไม่ได้เจอกันนานเจอกันทุกวัน <laughs> ไป ทุ่มครับกิกส์ไปข้างในครับบูโน่ตวัดไปโรนัลโดพลิกได้แล้วกดลูกนี้บอลกระชอนเข้าประตูไปเลยโอ้โหบอลกระชอนสับใหม่ โอ้เป็นลุคชอนะครับผู้โชคร้ายแต่ไม่ใช่ own goal ของลุคชอนะครับจังหวะหมุนหนีมาติเนสของโรนัลโดนะครับแล้วก็ยิงอัดเข้าไปเนี่ย DKR บินมาขวางแล้วนะครับแต่ลุคชอ match up ประสงค์ดีฮะ ประสงค์ดีนะเอ้ยหวังดีประสงค์ร้ายนะครับผมบอลติดหน้าขาของลุคชอกระดอนเข้าประตูไปดูครับกระดอนแล้วข้ามตัวของ DKR เข้าไปเฉยเลยครับ แต่ก็ไม่ใช่ own goal ของลุคชอนะครับวิถีบอลยิงของโรนัลโดเนี่ยเข้ากรอบนะฮะพลิกหนีมาติเนสได้นะครับ ลุคชออยู่นั้น match up พอดี ก็สมจริงดีนะช็อตนี้นะโมเมนตัมลูกบอลนะครับ ดีกว่ากระดอนเป็นลูกปิงปองฮะอันนี้ก็สมจริงนิดนึง เอาละครับ1-0ครับคุณโอ๊ตขึ้นนำไปอย่างรวดเร็วจากคริสเตียโนโรนัลโดครับนาทีที่ 6 จังหวะเขี่ยของคุณน้ำครับออกมาทางขวาให้เบคแฮม ย้อนไปที่บูโน่วันวิซาก้าคืนที่บูโน่อีกทีนึงครับ บูโน่จะหมุนเข้าในไม่ได้ติดมาร์ติเนสก็วางเดวิดเบคแฮมเป็นปีกขวาเหมือนกันทั้งคู่แล้วใช้แผนหน้าคู่เหมือนกันแล้วมีโรนัลโดด้วยนะครับหมายความว่าอาจจะมาเน้นเปิดหม่งกันหรือเปล่าครับโดยใช้ปีกทั้งสองข้างแต่การยืนแบบนี้เนี่ยบางคนอาจจะเรียกว่าเป็น 4-4-2 Diamond นะครับฉลับนิดนึงทันหรือเปล่าบูโน่ไม่ทันครับเป็นบอลของคุณน้ำครับมาที่โรนัลโดฝั่งนี้หมุนหนึ่งรอบแล้วรอปีกครับให้ที่แรดฟอร์ดดีกว่าแรดจะไปเองไม่ไปครับแทงมาข้างในให้บูโน่ลุกชอวิ่งตามมาครับ ช้าไปหน่อยนะพี่โบเอ้ยพี่โน่ <laughs> ไปทางขวาครับเบคแฮมเบิ้ลไปฟานิโตรอยคืนนี้เบคแฮมเปิดของเข้าโรนัลโดรอฟาดแล้วเลยครับวันวิซาก้าหุบจากแบ็คขวามาช่วยเลยนะครับผมสกัดได้ดีมากครับแล้วเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกทันทีนะครับคุณน้ำกระชอกนิดนึงบอลยังถึงคาเซมิโร่วันวิซาก้าไปที่เบคแฮมยังไงโรนัลโดหมุนได้ป่ะโดนมาร์ติเนสพัวพันอยู่ฮะมาร์ติเนสก็ดวลกับโรนัลโดทั้งฝั่งนู้นฝั่งนี้เลยครับเบคแฮมออกขวาไปแล้วพี่ม้าเอ้าฟานิตลอย <laughs> วิ่งพันแข้งบังขากัน Fox in box <laughs> เอ้าพี่ม้าบอกพี่ม้าไม่เข้าในพี่ม้าขอริมเส้นไปแล้วครับช็อตนี้เบคแฮมไปไม่เป็นแม่จะต่อเข้าในก็เสียจังหวะไปเลยนะครับแม่ Fox in box ตัดสวนไปมาตัดสวนไปมานะครับยัดให้กองหน้าแล้วหมุนออกซ้ายออกขวานะครับจังหวะการเล่นคล้ายๆกัน มาฮะมาดูจังหวะคุณโอ๊ตบ้างครับคุณโอ๊ตโรนัลโดดึงแล้วตบเข้าในดีกว่าครับจังหวะนี้โดนกระแทก ตัวเล็กแต่จี๊ดเหลือเกินนะครับมาร์ติเนส แล้ว DKR ออกมาไม่ดีครับบอลเข้าทางพี่มาฟานนี่ตลอดยิงโอ้โหทุ่มเทสุดตัวแต่โดนซ้ำลูกนี้ไม่เหลือ2-0ครับคนเดิมครับคริสเตียโนโรนัลโดเก็บตก มา เดี๋ยวดูช็อตยิงของลุดฟานิตลอยนะครับติดเซฟ DKR แล้วมีตัว ตอร์ปิโดบกเคลียร์ด้วยนะครับจะกระโดดพุ่งเคลียร์นะฮะเดี๋ยวดูเป็นวาราหรือเปล่าครับ ดูครับบอลมันกระชอกแล้วมันเข้าทางฟานิตลอยพอดีครับ ลาเฟลวารานครับเหมือนจะ match up คล้ายๆกับลุคชอเลยอะคือพยายามจะ ช่วยสกัดบอลจากหน้าปากประตูนะครับ ดูช็อตกระโดดของวารานแล้วเป็นโดนหน้าอกนะครับแล้วบอลไปกระดอนโดนเสานะครับแล้วเป็นโรนัลโดคล้ายๆกันนะ จังหวะฉอกกระชอกนะครับผมพอได้มา2ลูกครับคุณโอ๊ต2-0นะฮะจากคริสเตียโนโรนัลโดทั้ง2ลูกครับ ยังใช้แผนเดิมกันทั้งคู่นะครับ25นาทีฮะ ได้มา2ลูกนะครับฝั่งแมนยูของคุณโอ๊ตครับคุณน้ามาใหม่ครับทางขวาเบคแฮมตบเข้าในครับบูโน่คืนเบคแฮมเอาแล้วครับได้เปิดได้ทำหน้าที่แล้วโขกลูกนี้ กดไม่ลงครับ วันนี้ใส่เบอร์20โอ้โหนะดิมาเรียมาทำท่าทำทางอะไร <laughs> ใส่โรนัลโด <laughs> ดิมาเรีย เดี๋ยวดูเนี่ยมันมีช็อตดิมาเรียมาโอ้ยมาบ่นโรนัลโดด้วยครับ กดให้หน่อยบอกเคยเล่นกันแล้วเคยฝึกกันแล้วบอกโขกไปแล้วโขกให้กดลงหน่อย <laughs> ผมอ่านปากออกอะ <laughs> มาดูคุณโอ๊ตบุกครับ กิกอ้าวติดคาเซมิโร่คุณน้ำต้องเน้นหน่อยนะครับขอ1ประตูคืนได้เปล่าออกเบคแฮมได้เปิดแล้วครับข้างในรออยู่แล้วเปิดขอเอาเปิดเลียดแล้วยิงลูกนี้ครับแรดฟอร์ด ไปติดบล็อกอีกแล้วเก็บไม่ได้ครับดีมาเรีย โอ้เห็นข้างในนี่เป็นแรดฟอร์ดก็เลยเปิดเลียดหรือเปล่าครับไม่ได้เปิดโด่งฮะ แต่ก็ได้ยิงด้วยนะครับ เอามาทางช่องนี้ครับบูโน่ฉีกไปแล้วเตะอัดมาบอลฉลับอีกแล้วมาร์ติเนสเคลียร์มาชอตบถึงหรือเปล่าถึงบูโน่ครับตวัดมาฝั่งนี้เบคแฮมไปที่ฟานิตลอยไปย้อนคาเซมิโร่เบิร์นซิกแซกไปแรดฟอร์ด ไม่ใช่ฟานิตลอยนี่หว่าเมื่อกี้เนี่ยโรนัลโดนะครับดิมาเรียเปิดโค้งเข้ามา ไม่ถึงโรนัลโดครับ เปิดจู่โจมทางซ้ายทางขวาเลยครับตอนนี้แต่ว่าบอลยังไม่ค่อยได้หม่งเท่าไหร่นะครับบูโน่ฟาร์นันเดสบูโน่หลอจังหวะแบ็กมาไม่ใช่แบ็กแล้วครับเบ็ก <laughs> ไม่ใช่แบ็กเป็นเบ็ก <laughs> พี่ลิศกินเบ็กพี่ลิศกินแบ็กโฆษณาสมัยไหนเนี่ยนึกมายังไงก็ไม่รู้ครับพูดมางั้นแหละ <laughs> บางมุกผมก็ตามไม่ทันกันก็ขออภัยนะเบคแคมโอ้โหยกสวยเบคแคมเปิดโค้งก็มาลูฟาที่ลอยไม่ถึงติดวารานบอล2ยังมีครับกิกส์มงชงมากลายเป็นบอลของโรนัลโดฝั่งนี้ครับกระชากแล้วชี้แล้วแลตซี่ใช้ความเร็วหน่อยพี่ข้างหน้ามีวารานครับช็อปเชิญลูกนี้โอ้โหไปโดนดักแต่ว่าไปดักคืนมาได้ครับโรนัลโดแล้ว 1-2 แรดฟอร์ดเสียทำบอลพิโดเสีย2จังหวะเลยครับ
There will be 1 minute added time.
45 นาทีครบแล้วครับทด1นาทีเพย์สุดท้ายนี้เป็นของคุณโอ๊ตครับเบคแฮมได้บุกไหลมาช่องนี้บูโน่ ฟาร์นันเดสใช้ความเร็วแข่งกับวารานถึงบอลก่อนครับจบ 45 นาทีแรกนะครับก็เป็นฝั่งของคุณโอ๊ตได้มา2ประตูนะครับโอกาสยิงเท่ากันเลย 3-3 นะครับก็เข้ากรอบไป3ครั้งนะครับคุณโอ๊ตได้มา2ลูกนะครับจากคริสเตียโนโรนัลโดทั้ง2ช็อตนะครับก็เป็นจังหวะช็อตที่อาจ
So that was the first half.
จะ
Still plenty of time left for a comeback.
แหมคุกคิกคุกคิกกึ่งกึ่งนะกึ่งกึ่งนะครับช็อตแรกก็ไปฉลับบล็อกของลุคชอนะครับบอลกระดอนเข้าประตูไปช็อตที่2ก็เป็นทางลาเฟวารานนะครับกระโดดบล็อกลูกยิงของ ฟานนิสเตลรอยนะครับแล้วก็บอลกระดอนเสาเข้าทางโรนัลโดนี่ผมจำช็อตวินาที <laughs> ลูกยิงของโรนัลโดได้ทั้ง2ลูกเลยใช่ไหม เอาละครับมีเปลี่ยนแผนนะครับคุณน้ำใช้เป็น 4-1-4-1 นะครับแต่ตัวสำรองยังไม่ได้ส่งมานะยังใช้เป็นตัวจริงโอ้ยตลอยงัดลูกนี้แล้วบอลกระดอน เกือบไปถึงจุดนัดพบของโรนัลโดครับเล็กไปเข้ามือของ DKR ออกไวๆมาแรดฟอร์ดมงชงมาเข้าทางกิกส์โดนวานวิซาก้าเตะอัดตรงนี้ บอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของใครครับ บอลก็ยังดูสูสีกันอยู่นะครับเดี๋ยวว่าสกอร์ตอนนี้ห่าง2ลูกครับคุณโอ๊ต ทุ่มมาตรงนี้ให้กิกส์วิ่งแข่งกับวันบิสนะวันบิสก้าถึงก่อนครับเตะมาข้างหน้ายาวๆโรนัลโดเก็บไม่ได้ครับแล้วบูโน่ตวัดมาให้เบคแฮมจิ้มลูกนี้ ไปฉลับก็จะจิ้มให้นิเตอร์ลอยครับ เข้ามือของ DKR ออกบอลวิธีต่ำไปไวแรดฟอร์ดมงเช็ดมาโรนัลโดพักอกตวัดไปด้านขวาเบคแฮมไปต่อไม่ได้ต้องไหลเข้าในแรดซี่หมุนวนรอเพื่อนรอพี่รอน้องรอพี่ป้านะอาโดนเตะลูกนี้ครับโรนัลโดล้มไปแล้วโอ้โห แม่กล้องจับไปที่โรนัลโดนะครับผมจะเอาฟาวลูกนี้ทำหน้าไม่พอใจผู้ตัดสินนะผมจินตนาการไปนะครับแล้วแทงช่องนี้โรนัลโดโอกาสของนายเปิดดีกว่าแล้วแลนซี่โขกลูกนี้โถมนิดนึงครับ นี่ต้องไปขึ้นสู้กับกองหลังฝั่งของคุณโอ๊ตนะครับกดไม่ลงแต่ก็ฉลับนะได้เป็นเตะมุมครับ แผนนี้ดูเหมือนจะรูปเกมจะมีโอกาสได้บุกได้จบมากขึ้นนะครับฝั่งของคุณน้ำนะครับ ต้องมีใส่ตัวสำรองนะครับซานโชฮะ ลงมาแทนเดวิดเบคแคมนะครับฝั่งขวา แคมอาจจะช้าไปนิดนึงฮะโอกาสเปิดไม่ค่อยมีฮะ เปิดได้ก็ดีครับเปิดได้ก็แม่นกว่าซานโชอยู่แล้วแต่บางทีมันก็กระชากไปเปิดไม่ได้นะครับ ฝั่งซ้ายจะใช้เป็นไลน์กิกส์ เนี่ยซีซั่น Full Color สามารถใช้นักเตะที่เคยเล่นให้กับทีมที่เราใช้ได้เลยนะครับเนี่ยไมเคิลโอเว่นก็เคยเล่นให้แมนยูใช้ได้นะครับร่างทีมชาติได้หมดนะครับ บางท่านอาจจะมีคอมเมนต์สอบถามนะครับว่า BCL เนี่ยจะสมัครแข่งขันได้ที่ไหนนะครับ BCL เรารับสมัครทุกๆวันเสาร์บ่าย3โมงตรงเป็นประเพณีนะครับทุกๆวันเสาร์บ่าย3โมงนะครับก็เจอกันที่เกาะเพชร7สีเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เจอกันที่เพจ bomzaghi4 นะครับผมเพจอยู่ใต้คลิปนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับหรือว่ากดค้นหาใน YouTube ใน Facebook ก็ได้นะครับชื่อเหมือนช่อง เลยนะฮะ
Substitution on the field.
bomzaghi4 นะครับเพจคอเกมฟุตบอลของคนรักฟุตบอลนะครับ
Number 13.
บ่าย3ทุกๆวันเสาร์นะครับไปสมัครกันได้นะครับผม
Number 11.
มา ดู
Angel Di Maria.
ลูกเตะมุมของคุณน้ำครับบูโน่เฟร์นันเดสปาดเข้ามา
Number 39.
<laughs> ซานโช ลงมาจะได้โขกเหมือนกันติดวารานครับแล้ววารานจิ้มมาต่อได้หรือเปล่าแอนโทนีลงมาครับแอนโทนีตัวคนเดียวติดคาเซมิโร่
Marcus Rashford. Coming on the field, number 25,
วานวิสาก้าหนุนไปใหม่แต่ซานโชมาจากตำแหน่งล้ำหน้าครับ
Jadon Sancho. Number 22,
โรนัลโดเหมือนจะยังอยู่นะครับโรนัลโดฝั่งของคุณน้ำนะครับ
number 9. Substitution.
ก็มีเปลี่ยนตัวเข้าตัวออกเดี๋ยวดู กันในสนามแล้วกันนะครับมีตัวใหม่ลงมาเมสันเมาส์นะ <laughs> เมสันเมาส์เห็นแวบๆนะครับเมื่อกี้
The attendance for this match was 71,898.
นี้ วานวิสาก้าตบมาแอนโทนีโอโดนลุกชอกระแทกครับแล้วบอลถึงกิกส์ตวัดไปที่ไมเคิลโอเว่นย้อนมาบูโน่ไฟนันเดสจะแทงคืนที่โอเว่นไม่ได้ครับติดวานวิสาก้านี่เมสันเมาส์ร่างทีมชาติร่างเชลซีใช้ได้หมดนะครับ แต่ว่าต้องเป็นการย้ายทีมที่มีการสัญญาอย่างเป็นทางการแล้วมีผลแล้วด้วยเท่านั้นนะครับมาดูจังหวะซานโชครับซานโชโยกแล้วเปิดเข้าขวาแล้วดิมาเรียมาจากไหนไม่รู้ครับโฉบมามองเฉยเลยโอ้โหปีกซ้ายเปิดปีกขวาโฉบมามองครับอังเคลดิมาเรียครับ คนรักเป็นร้อย คนเป็นล้าน อย่าแซวอย่าแซว โอ้โห ตั้งใจเอาซานโชมายืนฝั่งซ้ายนะครับคุณโอ๊ตแล้วก่อนเปิดเนี่ยสังเกตว่า
After 64 minutes is
ล็อกเข้าซ้ายไม่ เปิดนะวนกลับมาเข้าเท้าขวานะครับดูฮะ
number 11,
เนี่ยไม่เปิดช็อตแรกนะครับ fake shot วนกลับมา
Angel Di Maria.
ล็อกเข้าเท้าขวาเท้าถนัดนะครับเปิดแล้วเหมาะเจาะเลยครับเหมือนนัดกันมานะครับดิมาเรียโฉบมามง กองหลังของคุณน้ำเนี่ย โอ้โห เหมือนไปประกบ วารานไปประกบกองหน้าอยู่นะครับ ไปประกบแรดฟอร์ด โอ้3-0ไปแล้วครับจากดิมาเรียนาทีที่65ครับ ประตูแรกของคุณน้ำก็ยังไม่มาด้วยจะกลับมาได้อ้าวโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆให้ที่โอเว่น double touch แล้วยิงลูกนี้ มันไปงัดนิดนึงด้วยนะดูวิถีบอลมันไปงัดนิดนึงด้วยนะครับเข้ามือของปีเตอร์ชไมเคิล เหลือ20นาทีนิดๆครับบอลเป็นของคุณโอ๊ตครับวานบิสซาก้าออกมาที่แอนโทนีลากจี้ใส่ลูกชอวิ่งตามครับดึงเสื้อแล้วตวัดไปเข้าในถึงด้วยดีมาเรียไหลมาช่องนี้เอาบอลชนะ บอลไปถึงดีมาเรียได้ไงไม่รู้ครับทะลุไปหมดเลยนะครับเนี่ยดีที่ กองหลังของคุณน้ำยังช่วยสกัดไว้ได้ครับ พยายามจะเร่งเกมไปถึงปีกไปถึงกองหน้าให้เร็วที่สุดก็กลายเป็นเสียบอลจังหวะกลางทางไปนะครับคุณน้ำต่อมาใหม่ครับวารานให้ที่บูโน่ ออกมาทางซ้ายครับกิกส์ ไหลไป แรงไปนิดนึงฮะโอเว่นเก็บบอลไม่อยู่ไม่รู้เป็นอะไร ตวัดมาเมสันเมาส์ออกมาทางขวาครับแอนโทนีเอายังไงดีครับแอนโทนี fake แล้วไปต่อบอลออกจะเอายังไม่ออกครับปัน มันเป็นแผน ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณของแอนโทนีไว้หมดแล้วครับ <laughs> ดิมาเรียรู้สึกว่าจะยืนเป็นกลางรุกนะครับไม่ใช่ยืนปีกนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้โฉบเข้ามามงนะฮะ ยืนเป็นกลางรุกนะครับแล้วปีกด้านข้างนี้ก็จะเป็นแอนโทนีนะครับฝั่งของคุณโอ๊ตนะครับ จังหวะโฉบมามงจากลูกเปิดของซานโชลูกที่3ก็มาจากตำแหน่งตรงกลางนะครับแรดฟอร์ดโยกโอ้ผ่านมาได้ยังไงไม่รู้ครับแรดฟอร์ดตาวัดยัดไปก็ไม่ถึงกองหน้าครับ จะเอาอีกลูกหนึ่งใช่ไหมแล้วไหลมาจะใช้ความเร็วของโอเว่นก็ไม่ได้ครับคาเซมิโร่ งัดยาวๆมามงเช็ดโอ้น้ำหนักทิศทางไปได้ครับแล้วบอลกระชอกเข้าทางเมสันเมาส์คืนไปที่ซานโชจับยาวเสร็จโรนัลโดโอ้โรนัลโดนี่แรงหมดแล้วนะครับแต่คุณน้ำยังใช้บริการอยู่นะฮะยังมั่นใจในความเก่าของโรนัลโดอยู่ ยังไม่มีจังหวะบอลตายได้เปลี่ยนตัวสำรอง มาใหม่ครับลุคชอบอลยังไม่ออกครับตวัดมาข้างในคุณน้ำแล้วโดนแรดฟอร์ดโฉบมาแรดฟอร์ดถึงก่อนวารานครับ ต้องมาช่วยกันข้างในแล้วนะครับวารานหลุดตำแหน่งไปต้องย้อนมาแล้วครับแรดฟอร์ดไปต่อแรดฟอร์ดยังไม่จ่ายแล้วงัดมา จะเป็นดีมาเรียมงอีกแล้วครับโรนัลโดต้องลงมาช่วยเกมรับนะครับบอลถึงซานโชเอายังไง
Two added minutes has been indicated.
ดีวันวิซาก้าเพสุดท้ายขอ1ลูกได้หรือเปล่าขอคืน1ลูกได้หรือเปล่าครับบูโน่พาบอลขึ้นมาให้ไปที่เบบี้โกจับบอลลั่นบอลอยู่นี่บอลอยู่นี่บอลอยู่นี่โยกเข้ามา double touch แล้วปั่นลงนี้เรียบร้อยเลยครับหมายถึงเรียบร้อยเข้ามือปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ จบครับ 90 นาทีนะครับ โอ้โหก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแบบฉบับของคุณโอ๊ตนะครับ เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในแบบฉบับของคุณน้ำไปได้ 3-0 นะครับ แต่โอกาสการยิงคุณน้ำมีมากกว่านะครับ ยิง 5 เข้ากรอบ 3 ส่วนคุณโอ๊ตยิง 4 เข้ากรอบ 4 ได้มา 3 ประตูนะครับ ผมก็เป็นการเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งแรกของทั้งคู่นะครับ แต่คุณโอ๊ตทำได้ดีกว่าในแมตช์นี้นะครับ ทะลุเข้าไปถึงชิงชนะเลิศนะครับ ชิงชนะเลิศครั้งแรกนะครับ เข้าไปชิงกับฟูลคัลเลอร์บาเยิร์นมิวนิกของคุณชนนะครับผมใครจะเป็นแชมป์ซีซั่นนี้นะครับผมระหว่างบาเยิร์นมิวนิกของคุณชนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของคุณโอ๊ตติดตามรับชมในคลิป BCL ต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ